ให้เกิดการผ่าตัดผิดคน ผิดข้าง ผิดตำแหน่งและผิดหัตถการ
โรงพยาบาลเราเนี่ยค่ะมีการ set zero
การอบรมอัคคีภัย 100% นะ
สวัสดีค่ะผอ.นะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในโรงพยาบาลของเรานะคะ เราเริ่มต้นด้วย Zero Event นะคะ ที่เราไม่อยาก ให้เกิดขึ้นตามประกาศของนโยบายของโรงพยาบาลของเรานะคะ Zero Event คืออะไร ก็คือสิ่งที่เราไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะ มีทั้งหมดอยู่ 5 ข้อนะคะ ข้อแรกก็คือโรงพยาบาลของเราจะไม่ยอมให้เกิดการผ่าตัดผิดคน ผิดข้าง ผิดตำแหน่ง และผิดหัตถการขึ้นในโรงพยาบาลของเรานะคะ ข้อ 2 การเกิดแพ้ยาซ้ำ คนที่เคยได้รับยาแพ้ยาไปแล้ว ไม่สมควรที่จะได้รับยาเหล่านั้นเข้าไปอีกนะคะ เป็นการแพ้ยาซ้ำเราจะไม่ยอมให้เกิด อันที่ 3 การให้เลือดผิดคน ผิดหมู่ ผิดชนิดนะคะ จะไม่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลของเราค่ะ และอันที่ 4 การสลับตัวทารกให้ลูกผิดคน หรือแม้กระทั่งการสลับศพนะคะ เราทุกคนมาช่วยกันไม่ให้เกิดขึ้นนะคะ ในโรงพยาบาลของเรา สุดท้ายเลยการเกิดอัคคีภัย การเกิดไฟไหม้เป็นภัยร้ายแรงทุกชนิดนะคะ เหตุการณ์ 5 สิ่งเหล่านี้เราจะไม่ยอมให้เกิดขึ้น จึงเรียกว่า Zero Event นะคะ ทุกสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้พวกเราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เพื่อให้ประชาชนที่มารับบริการในโรงพยาบาลของเรานะคะ มั่นใจในระบบดูแลสุขภาพของเราค่ะ
แนวทางปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วย Surgical Safety Checklist 1. ยืนยันความถูกต้องของชื่อ นามสกุล ตำแหน่ง ชนิดการผ่าตัด และใบยินยอมผ่าตัด 2. Checklist Mark Site ทุกขั้นตอน 3. ไม่ Mark Site ไม่รับเคส 4. ไม่ Time out ไม่ลงมีด
สำหรับบทบาทของสหสาขาวิชาชีพนะคะ ในการป้องกันการแพ้ยาซ้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลหรือว่าเภสัชค่ะ ต้องมีการสอบถามประวัติแพ้ยาของคนไข้ก่อนที่จะสั่งจ่ายยา และบริหารยาให้กับคนไข้ทุกครั้งค่ะ และมีการตรวจสอบประวัติในฐานข้อมูลคอมพิวเตอร์ COSXP ของโรงพยาบาลค่ะ
แนวทางปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วย Blood Transfusion Safety 1. ถามชื่อนามสกุลผู้ป่วย HN เทียบกับป้ายข้อมือของผู้ป่วย 2. เทียบใบคล้องเลือดของผู้ป่วยกับสายรัดข้อมือผู้ป่วย 3. ขณะให้เลือดผู้ป่วยต้องมีพยาบาล recheck 2 คน และเรามีการเริ่มโปรแกรม e-blood ในการจ่ายเลือดคนไข้ครับ
ต่อไปเป็นในเรื่องของแนวทางปฏิบัตินะคะ เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยเนี่ยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่มีความสำคัญก็คือในเรื่องของการระบุตัวผิด โรงพยาบาลเราเนี่ยค่ะมีการ set zero set zero หมายความว่าจะต้องไม่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นในโรงพยาบาลนะคะ เหตุการณ์ที่เราซีเรียสมากในเรื่องของการระบุตัวผิดก็คือในเรื่องของการให้เลือดผิด ให้ยาผิด ทำหัตถการผิดข้างผิดคนผิดตำแหน่ง รวมถึงการสลับตัวทารกผิด การสลับศพผิด พระนารายณ์เราจะมี motto หรือที่เราเรียกว่ามีคาถาค่ะ คือเทียบถาม ถามเทียบ เทียบถาม ถามเทียบคืออะไร คือสิ่งที่เราต้องถามก็คือชื่อนามสกุลคนไข้ วันเดือนปีเกิดคนไข้ หรือถามอายุคนไข้ ในการเทียบถามถามเทียบนะคะ ต้องเริ่มตั้งแต่กระบวนการของการรับใหม่ ต้องตรวจสอบคนไข้กับป้ายข้อมือว่าถูกคน ในส่วนของออเดอร์ ก็ต้องมีการตรวจสอบใบออเดอร์กับป้ายข้อมือคนไข้ เพื่อให้แน่ใจว่าเราเนี่ยค่ะให้ออเดอร์ถูกคน ในส่วนของการให้เลือด การให้เลือดนี่มีความสำคัญมากเลย ในเรื่องของการ recheck ต้อง recheck ถุงเลือด recheck กรุ๊ปเลือด recheck ป้ายข้อมือ และในปัจจุบันนี้เราต้อง recheck ทุกครั้งจนเลือดนี้ไปถึงตัวคนไข้ recheck เพื่อให้ทราบว่าเราให้คนไข้ถูกคน ในเรื่องของการเจาะเลือดถือว่าเป็นกระบวนการที่มีความสำคัญมาก tube เลือดต้องติดสติกเกอร์ก่อน ก่อนเจาะเลือดต้องเทียบถามถามเทียบ เพื่อให้แน่ใจว่าเราเจาะเลือดถูกคน ประเด็นหนึ่งที่มีความสำคัญมากเช่นกันนะคะ ในเรื่องของการระวังการสลับตัว หรือระบุตัวทารกผิด ตั้งแต่แรกคลอดเนี่ยค่ะ ต้องมีการใส่ป้ายข้อมือ เทียบถามถามเทียบอีกเหมือนกันค่ะ จนถึงกระบวนการที่เราส่งมอบทารกกับมารดานะคะ พี่อ้อมเชื่อว่าถ้าเรามีคาถาเราทุกคนยึดคาถานี้คือเทียบถามถามเทียบเนี่ย เราจะไม่มีอุบัติการณ์ระบุตัวคนไข้ผิดนะคะ สมกับเข็มมุ่งของเราว่าเราจะ set zero ในเรื่องนี้ พี่อ้อมเป็นกำลังใจให้ทุกคนในการเทียบถามถามเทียบค่ะ
ครับสำหรับแนวทางในการ ดูแลผู้ป่วยนะครับให้ปราศจากการป้องกันการเกิดอัคคีภัยของโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชนะครับโรงพยาบาลของเราวางแผนไว้นะครับเป็นกำหนดตัวชี้วัดนะครับอันที่1ก็คือบุคลากรของเรานะครับโดยเฉพาะน้องที่มาใหม่นะครับก็ต้องผ่านการอบรมอัคคีภัย 100% นะครับมีการซ้อมแผนอัคคีภัยอย่างน้อยปีละ1ครั้งนะครับแล้วก็ มีการตรวจสอบนะครับเครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้ในการดับเพลิงนะครับเช่นถังดับเพลิงนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีการตั้งนะครับไฟแมนนะครับประจำหน่วยงานนะครับซึ่งในปี 2566 ที่ผ่านมานะครับมีการเกิดอุบัติการณ์อัคคีภัยนะครับ ระดับ 3 นะครับจำนวน 2 ครั้งนะครับก็คือ ที่อายุรกรรมหญิง 4 แล้วก็ที่ศัลยกรรมชาย 2 นะครับซึ่งทางโรงพยาบาลก็ได้วางแผนแนวทางในการป้องกันและแก้ไขนะครับโดยการสำรวจตรวจอุปกรณ์นะครับพร้อมกับเปลี่ยนอุปกรณ์ ไฟฟ้านะครับในตึกอายุรกรรมชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 และชั้น 4 นะครับ
เรามาร่วมกันสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยให้กับองค์กรของเรากันนะคะ เย้